สวัสดีครับ ผมณรงค์ศักดิ์สมตัวเบียร์ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการโฟกัสสิ่งแวดล้อม วันนี้เรามาทำการโฟกัสที่สำนักงานเครื่องปั้นดินเผาตำบลปทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เรามาทำการโฟกัสเครื่องปั้นดินเผาว่าสามารถช่วย save โลกได้อย่างไร เชิญเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ ครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราได้อยู่กับลุงเปียกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงหน้ากองดินครับลุงเปียกครับ กองดินเนี่ยครับคืออะไรครับ
ดินที่เราได้มาจากธรรมชาตินะครับแถวลำน้ำมูลแล้วก็ลำห้วย แล้วก็แถวหนองบึงนี่แหละอยู่ใกล้ๆประมาณสักสามกิโลลงไปนะครับใช้ไปโคขุดขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ ดินพวกนี้จะมีลักษณะของดินก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็มีสีแดงพวกนี้ปนด้วยนะครับมีแร่เหล็กต่างๆ อยู่ในอยู่ในเนื้อดิน
อ๋อ
แล้วก็มีพวกทรายมีพวกวัชพืชต่างๆ ที่อยู่ในเนื้อดินนะครับดินนับวันมันจะหมดหายาก
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่เราถึงมาทำการเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อจะอนุรักษ์ดินต่อยอดไว้ให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์
เมื่อได้ดินแล้วครับลุงครับ เราต้องไปทำอะไรอีกไหมครับ
ก็หลังจากเราได้ดินเอาดินมาเราก็มาหมักน้ำนะครับนะครับ ก็ประมาณแปดชั่วโมงขึ้นไป จากนั้นเราก็เอากลับเข้าเครื่อง มันจะรีดออกมาเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งนะครับก็จากนั้นเราก็เอากลับเข้าไปประมาณสองครั้งนะครับเอาตัวนี้เอาพับไว้ก่อน ทีนี้พับเสร็จเราก็เอากลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ถึงเรามาเอาเตรียมปั้น วันหนึ่งเราจะปั้นอยู่ประมาณสักห้าสิบแท่งเราก็ปั้นเฉพาะวันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปไว้นานๆนะครับ มันจะแข็งตัว จากนั้นเราก็เอาเข้าเอาเข้าเครื่องปั้น
เครื่องปั้นใช่ไหมแท่นนี้เขาเรียกว่าอะไรครับลุงเปียก
แท่นนี้ แท่นปั้นแบบเครื่องจักรนะครับแบบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
เดี๋ยวเราจะรบกวนคุณลุงปั้นนะครับ ให้เราดูสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่าง
เออนะครับโอเคนะครับ
<laughs> ตอนนี้นะครับเราก็ได้ครกเรียบร้อยแล้วนะครับ จากลุงเปียกนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ
หลังจากปั้นเสร็จผึ่งลมให้มันแห้งครับผึ่งไว้ประมาณสักสองสามวันจากนั้นเราก็ไปผสมเนื้อดินเสร็จครับเราก็ทำเป็นถ้วยอย่างนี้ครับถ้วยใส่ข้าวต้ม จานนะครับจานอันนี้ยังยังไม่ได้เคลือบนะเตรียมเคลือบนะครับต่อไปก็จะเห็นนะครับ จะเห็นอย่างนี้ถ้าไปอีกก็มีโอ่งมีไหนะครับพวกนี้แต่งสวนนะครับส่วนที่เราเคลือบเสร็จมันจะเคลือบออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับเป็นถ้วยน้ำชานะครับ
อืม
ถ้วยน้ำชาคิดว่าต่อไปก็จะคงจะเป็น สินค้าโอท็อปอีกแบบหนึ่งก็เดี๋ยวนี้เรากำลังพัฒนาอยู่ว่าเราจะพัฒนาดินบ้านเรานี่สามารถที่จะต่อยอดไปถึงจุดไหนบ้างเรากำลังทดทดลองแล้วก็ต่อไปสินค้าของเรานะครับก็จะขึ้นเป็นโอท็อปครับจะขึ้นโอท็อป
ครับ ครับ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณลุงเปียกมากๆนะคะที่ให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาทั้งหมดนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณลุงเปียกครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่า เครื่องปั้นดินเผามีประโยชน์อย่างไรแล้วเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างแล้วพบกันกับเราโฟกัสสิ่งแวดล้อมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ